และก็เรื่องนี้พอท่านภูมิธรรมท่านชิมไปเรียบร้อย วันก่อนเมื่อวานนี้จำได้ไหมท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะชิมข้าว10 ปีนี้เหมือนกันนะในที่สุดท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ชิมข้าว10 ปีในโครงการรับจำนำข้าวในโกดังที่จังหวัดสุรินทร์นี้เรียบร้อยแล้ว นักข่าวค่ะไปสอบถามคณะทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ชิมข้าว10 ปีนี้หรือยัง ทางทีมงานบอกว่าท่านได้ชิมเรียบร้อยแล้วเอามาหุงแล้วก็รับประทานโดยเมนูที่ท่านนายกรัฐมนตรีทานกับข้าว10 ปีที่กินในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยไข่ลูกเขยกะเพราไก่แกงเขียวหวานไก่หมูทอดกระเทียมแกงคั่วเนื้อและผัดผักโอ้ยได้ยินชื่อแต่ละอย่างนี่ก็คืออาหารยอดฮิตทั้งนั้นนะคะแต่ท่านไม่ได้บอกนะคะว่าซาวข้าวกี่น้ำเพราะว่าคนที่ไปซาวข้าวเนี่ยคือแม่บ้านบนตึกไทยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดกับทีมงานนะคะบอกว่าข้าวก็อร่อยดีครับค่ะอันนี้คือทีมงานบอกนะ
มีคนไปถามท่านอนุทินนะ
ค่ะ
ว่าทานข้าวไหม เขาบอกว่าถ้าท่านนายกทาน ก็พร้อม
ก็พร้อมทานเหมือนกันและล่าสุดเดี๋ยวแหมทีมงานพูดแล้วจะคิดว่าทีมงานพูดอย่างเดียวว่าข้าวก็อร่อยดีอาจจะไม่ใช่จากปากท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งค่ะก็เลย ส่งข้อความไปถามท่านนายกรัฐมนตรีและก็โทรไปพูดคุยสุดท้ายท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านได้ลองกินข้าวเรียบร้อยแล้วความรู้สึกของท่านก็คือมันเหมือนกับกินข้าวปกติทั่วไปค่ะแต่ว่าเรื่องของสีข้าวเราก็อาจจะเห็นแล้วค่ะว่าสีมันก็อาจจะออกน้ำตาลนิดๆนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าสีมันอาจจะไม่ขาวเหมือนกับเป็นข้าวใหม่แต่ว่าโดยรวมแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันค่ะมันก็ทานได้ตามปกติอันนี้คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้กันไปคือท่านไม่ได้โพสต์ภาพโชว์เหมือนอย่างวันก่อนที่ท่านโพสต์ภาพที่ท่าน ชิมข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา
ครับ
แต่ครั้งนี้ท่านก็ ถือว่าเป็นการยืนยันโดยคำให้สัมภาษณ์จากทั้งทีมงานและจากตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ
ค่ะ
ก็บอกเลยว่าถ้าใครสงสัย ก็เอามาให้วิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจสอบได้
ค่ะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์เอามาตรวจสอบได้และคุณภูมิธรรมเนี่ยก็บอกเลยว่า ไอ้ข้าวที่เขาจะมาขายหรือจะมา ประมูลไปแล้วเนี่ยจะเอามาจำหน่ายเนี่ยเอามาให้กินเนี่ยเขาต้องไปมีกระบวนการเพิ่มเติมเช่นอาจจะไปสีอีกเบื้องต้นหรือไปทำให้มัน
ไปฟอกให้มันขาวอีกนิดนึง
ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่แบบเอาข้าวออกจากกระสอบแล้วไปขายเลยมันต้องมีกรรมวิธี
ใช่ค่ะ
ในการทำแล้วก็มีการตรวจสอบไม่งั้นเขาขายไปเขาก็ชื่อเสียงเขาก็เสีย
ใช่เพราะต้องย้ำกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะคือว่าอย่าลืมว่าโกดังแห่งนี้ถูกปิดตายมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปีนะคะภาพตอนแรกตอนที่ไปเปิดโกดังค่ะก็จะมีป้ายติดเอาไว้เลยว่าห้ามเคลื่อนย้ายข้าวทั้งหมดเพราะอันนี้มันเป็นข้าวที่มันอยู่ระหว่างการจัดทำโครงการรับจำนำข้าวพอไปเปิดโกดังเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหนักข่าวบอกว่า
ครับ
ถอยน่ะเห็นมือไหมคะปัดปัดอย่างนั้นเลยอะ
ฮะ
คือพอเปิดโกดังปุ๊บฝุ่นมันคุ้งเลยอะ
ใช่
10 ปีของการปิดโกดังเอาไว้มันก็เป็นปกติอะค่ะที่เขาเปิดเข้าไปลมก็แค่ลมควันอย่างเดียวแล้วก็ออกมามันก็ต้องมีฝุ่นมีนู่นมีนี่
แต่โกดังเนี้ย เจ้าของโกดังเขายืนยันว่าเขาดูแลตามมาตรฐานขององค์การคลังสินค้า
ค่ะ
เขาก็ถึงมีมาตรฐาน2 เดือนลมควันข้าวก็ถึงอยู่ได้
ไม่แฉะไม่มีน้ำรั่วหลังคาไม่มีสิทธิ์เลยที่ฝนตกลงมาแล้วจะมีรั่วสักจุดสองจุดไม่มี
ไม่งั้น แล้วการลมควันข้าวเนี่ยเพื่อป้องกันมอดเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติพอ2 เดือนมันก็จะหมดแล้วก็เอาไปรับประทานไปซาวได้
อันนั้นเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แต่เราก็พยายามที่จะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนะคะแล้วก็มีสื่อมวลชนหลายสำนักแหละที่ไปร่วมอยู่ในครั้งนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าจบดราม่าแล้วกันนะคะ3
ครับ ฮะ
วันเต็มๆแล้วสำหรับเรื่องนี้